ไม่แน่ใจว่าเช้านี้ซึ่งผมเชื่อว่ายังไม่ดับ เป็นกรณีไฟไหม้บ่อขยะซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนี้ ต่อเนื่องไปจนถึงเที่ยงคืนที่นักข่าวของเราไปปักหลักดูอยู่ ปรากฏว่า สิบสอง ชั่วโมงผ่านไป ยังไม่ดับเลยนะครับ รถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คัน พยายามจะช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟที่ลุกไหม้บ่อทิ้งขยะ ความจริงเป็นบ่อที่ปิดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนเอาขยะไปทิ้ง บ่อขยะขนาดกองเป็นภูเขาเนี่ยตั้งอยู่ภายในซอยแปดนิคมอุตสาหกรรมบางปูหมู่สี่ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ เกิดลุกไหม้มาตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็ยังไม่ดับและก็เข้าใจว่าเช้านี้ก็ยังไม่ดับเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นที่บ่อขยะนั้นมีเห็นว่ามีประมาณสักร้อยห้าสิบไร่ ภาพเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเช้ามืดจึงกลายเป็นทะเลเพลิง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้บ่อทิ้งขยะสามสิบหลังคาเรือน ช่วงหัวค่ำเนี่ยยังไม่ยอมย้ายหนีนะครับ
ออกมายืนสังเกตการณ์กันอยู่นอกบ้านค่ะ
แต่หลังจากนั้นไฟมันลุกลามเข้ามาเหลืออีกแค่ห้าสิบเมตรเปลวไฟก็จะถึงบ้าน คราวนี้แหละครับท่านผู้ชมครับห่อผ้าห่อผ่อนหนีกันจ้าละหวันกัน
ใช่ค่ะบางคนก็ย้ายข้าวย้ายของไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาติก่อนนะคะส่วนใหญ่อีกร้อยกว่าคนเนี่ยอพยพหนีเปลวเพลิงแล้วก็ควันไฟไปอยู่ที่ศูนย์อพยพแพรกษาซึ่งอบต.แพรกษาเตรียมสถานที่รองรับเอาไว้ตรงจุดนั้นนะคะ
นั่นแหละครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็ทิ้งบ้านไปนอนกันอยู่ที่อบต.กันสักประมาณสองร้อยกว่าคนค่ะ
มันมีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านสหกรณ์แสนสุขและก็หมู่บ้านธัญพร
ถ้านับหลังคาเรือนนี่ก็เป็นร้อยหลังอยู่เหมือนกันนะคะก็ปกคลุมทั้งสองหมู่บ้านเลยค่ะสำหรับควันไฟนะคะชาวบ้านหลายคนก็มีอาการสำลักควันก็พากันขนทรัพย์สินสิ่งของมีค่าติดตัวออกมาแล้วก็มาพักอยู่ที่อบต.แพรกษานี่แหละค่ะแล้วก็ไปอยู่กันตามบ้านญาตินะคะ ผู้นำชุมชนหมู่ที่สี่แพรกษาคุณไพฑูรย์หมายสารกลางบอกอพยพประชาชนออกไปอยู่ที่อบต.แพรกษาซึ่งเปิดเป็นศูนย์อพยพชั่วคราวเลยชาวบ้านในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากควันไฟที่เกิดจากไฟไหม้บ่อขยะนี่ก็ต้องย้ายถิ่นที่อยู่กันชั่วคราวเนี่ยนะคะเอาไปอยู่ในที่ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ขณะที่พันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้กำกับโรงพักบางปูกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ร่วมกันวางแผนว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถดับไฟที่บ่อขยะแห่งนี้ได้นะคะแล้วก็กำชับสายตรวจหน่วยกู้ชีพมูลนิธิต่างๆให้ร่วมกันตระเวนตรวจสอบตามหมู่บ้านตามชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากควันไฟด้วย
นั่นแหละฮะ ไฟไหม้โอ้โหดูภาพครับคุณผู้ชมฮะ
ภาพน่ากลัวมากนะคะ แล้วควันนี่ก็คือเป็นสารพิษทั้งนั้น
คือรถจะเข้าไปก็ไม่ได้นะน้องไบรท์เพราะข้างล่างมันเป็นน้ำ
ค่ะ อืม
นะฮะข้างล่างเนี่ยมันเป็นน้ำคือขยะมันถูกทับถมกันมาหลายชั้น และลักษณะที่ว่าเนี่ยนะครับการเข้าไปเนี่ยนะฮะบ่อนี้มันปิดมาแล้วหลายปีชาวบ้านบอกอย่างนั้นแต่ยังคงมีการลักลอบเอาขยะมาทิ้งอยู่เป็นประจำ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีรายงานนะครับว่ามีผู้ดูแลและคนงานบางส่วนกำลังคัดแยก ขยะ จู่ๆก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นกลางกองก่อนจะลุกลามอย่างรวดเร็ว และเนื่องจากด้านล่างของกองขยะมีการทับถมอยู่นานน่าจะเป็นแก๊สมีเทน
ไฟมันก็เลยยิ่งโหมลุกไหม้ตลอดเวลานะคะ
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับเห็นว่าเช้านี้อาจจะได้รถเนี่ยน้องไบร์ทเขาเรียกรถสะเทินน้ำสะเทินบก
ค่ะ
เพื่อจะเข้าไปดับไฟได้ใกล้กว่านี้เนี่ยนะครับ
แล้วก็อาจจะต้องไปตักเอาขยะด้านบนเพื่อที่จะลงไปดับถึงด้านล่างด้วยนะคะ
โอ้โหดูภาพฟังเสียงชาวบ้านหน่อยฮะ
อยู่ในหมู่บ้านธัญพรนะคะต้องการอพยพกรุณาเดินออกมารวมกันที่หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ
เช็คเปิดไฟไหมเนี่ยเปิดไฟไหมนี่ไงนี่นะเดี๋ยวลงไปดู
จอดจอด
พี่ขนข้าวของออกหมดยังครับเนี่ย
คนเราแล้วนะคะ
เพราะไฟไฟมันใกล้เข้ามาไหมพี่
มันใกล้เข้ามาแล้วมันมันดับคงดับไม่ได้แล้วอะค่ะ
อืม ยังมีมีมีใครที่เข้ามาเข้ามาช่วยเหลือไหมย้ายของย้ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ย้ายของไม่มีนะคะย้ายกันเองแต่ว่าดับเพลิงเขามีคนมาช่วยอยู่
อ๋อมีมาช่วยอยู่
มีแล้วออกไปชุดนึงแล้วกลับมา
และส่วนในในส่วนของเจ้าของที่นี่ได้มาติดต่อมาช่วยเหลือไหม
ไม่ไม่ยังไม่เห็นนะไม่รู้จักด้วยว่าคือใคร
อ๋อ
ค่ะก็มีแต่พวกช่วยกันเองแล้วก็พวกพี่ที่เขาเป็นอบตเป็นกำนันผู้ใหญ่เขาเข้ามาดู
ยายมาก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าหลานเป็นภูมิแพ้ในหมู่บ้านนะ มันไม่ไหวแสบจมูกหายใจไม่ออกแล้วก็ตามกันมาเรื่อยๆอ่ะ จนตอนนี้เต็มหมดแล้วหมดหมู่บ้านแล้ว
อยู่หมู่บ้านอะไรครับผม
หมู่บ้านสหกรณ์ค่ะ
หมู่บ้านสหกรณ์
จ้ะ สหกรณ์แสนสุข ขนแมวขนอะไรมาเนี่ยแมวหายไปเลยเนี่ยทุบใส่รถมาแมวหายเลยเนี่ย หลานร้องไห้จะแย่อยู่แล้วแมวก็หาย ไม่รู้ว่าว่าจะไปเรียกร้องกับใครเนี่ยตรงเนี้ยนะความรับผิดชอบอ่ะ อยากให้ช่วยช่วยหน่อยทางอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องอะนะ ที่ว่าใครเป็นเจ้าของบ่อหรืออะไรตรงเนี้ย ยายก็ไม่รู้หรอก ก็อยู่มานานแล้วอ่ะไม่เคยมีอย่างนี้เลย
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับเช้านี้นักข่าวแจ้งเข้ามาแล้วนะครับว่ายังไม่ดับเลยนะครับ คาดว่าคงใช้เวลาอาจจะอีกหลายวันช่วยได้ซ้ำไป เมื่อช่วง ดึกก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านกว่าสองร้อยคนเนี่ยนะครับ ต้องออกจากหมู่บ้านไปที่ศูนย์อพยพ ขณะที่หลายคนมีอาการสำลักควันไฟนะครับ นี่เช้ามืดที่ผ่านมาก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวสว่างก็ยิ่งจะเห็นว่าล่าสุด คือลักษณะอย่างนี้ดับไม่ง่ายอย่างแน่นอน
ค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
มาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้บ่อขยะที่ตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะมาจนถึงวันนี้ก็ผ่านมาหกวันแล้วค่ะ วันนี้นักดับเพลิงกว่าห้าร้อยชีวิตก็ยังคงระดมฉีดน้ำเพื่อจะลดการกระจายตัวของกลุ่มควันท่ามกลางความเสี่ยงจากมลพิษขณะปฏิบัติภารกิจข้ามวันข้ามคืน เราจะไปติดตามภารกิจของนักดับเพลิงกับคุณชนะชัยแก้วผางค่ะ
นักดับเพลิงกว่า สามร้อย ชีวิตจากหลายหน่วยงานยังคงระดมฉีดน้ำเลี้ยงกลุ่มควันที่พวยพุ่งออกจากบ่อขยะในตำบลแพรกษาอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันเปลวเพลิงที่อาจจะลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งและที่สำคัญคือการลดกลุ่มควันซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้านในรัศมี ห้าร้อย เมตร
นักผจญเพลิงปฏิเสธความเสี่ยงที่เกิดขึ้นระหว่างเข้าดับเพลิงที่ลุกไหม้บ่อขยะแห่งนี้ไม่ได้นะครับเพราะพวกเขานั้นต้องสัมผัสกับควันซึ่งมีสารพิษเกินจุดวิกฤตมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์และนี่คือความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลกระทบกับร่างกายของพวกเขาหลังเสร็จภารกิจนี้ครับ
ชุดปฏิบัติการดับเพลิงเชิงรุกเดินเท้าพร้อมอุปกรณ์ป้องกันตัวฝ่ากลุ่มควันที่หนาแน่นเข้าไปดับไฟตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้เป็นเวลาหกวันแล้วที่ทุกคนต้องเผชิญกับควันพิษแม้ว่าจะใช้เวลาทำงานสลับกันครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ตาม
ก็เสี่ยงครับเสี่ยงกับเนี่ยการเป็นโรคต่างๆเพราะว่าในกองขยะนะมันมีสารพิษอยู่ตรงนี้ผมก็กำชับกับนะลูกทีมหรือว่าเพื่อนๆที่มาด้วยกันว่าใครมีเครื่อง safety อะไรก็ให้เอามาใช้ครับนะเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยมันช่วยชีวิตเราได้นะช่วยเรื่องความปลอดภัยของเราได้ครับ
ขณะนี้เหลือพื้นที่ประมาณร้อยละยี่สิบที่ยังคงมีควันไฟท่ามกลางความเสี่ยงของนักดับเพลิงทุกชีวิตที่ต้องเร่งปฏิบัติภารกิจกลางกลุ่มควันอันร้อนระอุเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติภายในสัปดาห์นี้
อ๋อเสี่ยงแน่นอนเลยครับเสี่ยงทั้ง <laughs> ก็เป็นห่วงมากครับตะกี้ไล่ใครไม่ใส่หน้ากากนี่ต้องต้องไปหาหน้ากากมาใส่เพราะ หลายคนครับกลับไปตะกี้ได้รับรายงานบอกว่ากลับไปนี่รู้สึกมึนแล้วก็บางคนต้องไปหาหมอหาแพทย์
ถึงแม้การปฏิบัติงานครั้งนี้จะมีความเสี่ยงในหลายด้านแต่เราก็พบเห็นเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยยังคงร่วมกันวางแผนหาแนวทางระงับกลุ่มควันไม่ให้กระทบกับประชาชนในวงกว้างซึ่งภารกิจแห่งการเสียสละครั้งนี้ต้องอาศัยทั้งกำลังกายและกำลังใจของนักดับเพลิง
เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าในการแก้ปัญหาบ่อขยะที่แพร่กษาหน่อยครับว่าตอนนี้มีความคืบหน้าเมื่อช่วงช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมีความคืบหน้าในการดับเพลิงที่บ่อขยะไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปเช็คความคืบหน้าล่าสุดกับ พันตำรวจเอกพิชัยเกลียงวัฒนศิรินะครับผู้อำนวยการสำนักปกสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับ ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอาชวินคุณณภัทรครับและท่านผู้ชมครับ
ครับผมล่าสุด ครับผมล่าสุดมีการดับเพลิงไปเป็นที่เรียบร้อยหรือยังครับ
ล่าสุดได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยมาแล้วครับ
ครับตอนนี้ถือถือว่าสามารถดับไฟได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ่อจะคือคือในศัพท์ทางดับเพลิงเรียกว่าดับเรียบร้อยแล้วแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือมันยังต้องมีเก็บในบางส่วนก็คือจะปล่อยให้พื้นที่ในเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาจะเป็นคนเข้าไปเก็บในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใน
ครับ อืมครับ
อืม
ภาพรวมถือว่าถือว่าดับแล้วครับ
ดับแล้วตัวตัวควันไฟนี่ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะตอนนี้
ควันไฟอาจจะมีบ้างนิดหน่อยก็อย่างที่ผมบอกครับก็คือเป็นบางจุดขึ้นมานิดๆหน่อยๆซึ่งเป็นก็ก็จะมอบหมายให้เจ้าของพื้นที่ก็เป็นผู้ดำเนินการเก็บในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อตอนนี้และตอนนี้กทมก็มอบหมายให้ ตำบลแพร่กษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไงฮะ
ขณะนี้กำลังดำเนินการกันอยู่ก็คงจะมีการส่งมอบต่อให้ดำเนินการครับแต่เท่าที่รายงาน
อืม
ครับ
เมื่อสักสิบห้านาทีที่ผ่านมาก็คือไอ้พื้นที่ที่จุดที่เป็น รายใหญ่นี่ก็จบหมดแล้วครับ
อืมครับ
แล้วแล้วความสามารถของตำบลแพร่กษาเองเป็นยังไงฮะสามารถดำเนินการต่อได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะมันเป็นเรื่องจุดเล็กๆน้อยๆแล้วครับไม่ใช่ลักษณะของเพลิงไหม้ใหญ่ครับ
ถ้า ขั้นตอนต่อไปการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงพื้นที่นั้นครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
เอาอันนี้คงเป็น เป็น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 ภาระของของทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่จะต้องดำเนินการแต่ทางกรุงเทพมหานครที่เราส่งกำลังไปช่วยเหลือเนี่ยขณะนี้ดำเนินการในภารกิจหลักๆนี่จบหมดสิ้นแล้วครับ
ครับ อืม
เราได้ดำเนินการในด้านทั้งการที่ดับไฟไหม้ขยะแล้วก็ ดำเนินการในเรื่องของการทำให้สิ่งแวดล้อมกลับคืนพยายามกลับคืนสู่สภาพปกติให้ดีที่สุดนะครับ
ครับตอนนี้นี่ในเรื่องของตัวทัศนวิสัยต่างๆถือว่าน่าจะกลับมาฟื้นฟูได้พอสมควรแล้วนะฮะ
เอ่อทัศนวิสัยตอนนี้กลุ่มควันก็แทบจะเรียกว่าเหลือเหลือเล็กน้อยแล้วครับเหลือบางส่วนเท่านั้นเองคงไม่น่าเป็นมีปัญหาในทางที่เป็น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 โทษกับประชาชนที่อยู่แถวนั้นแล้วครับ
ครับ ครับถ้าหากมีการร้องขอจากทางฝั่งของอบตแพร่กษาให้กทมเข้าไปเข้าไปช่วยเหลืออีกก็ยังพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะฮะตอนนี้กทม
เอากทมพร้อมที่เข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้วครับงานในหน้าที่ของเอ่อเอ่อป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับเราถือว่ามันเราทำด้วยจิตวิญญาณครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าสิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นนะเป็นภัยที่จะคุกคามกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่ไหนเราก็พร้อมที่จะทำมือเข้าไปดำเนินการให้ครับ
ครับ ในระยะยาวเนี่ยมันจะมีมันจะมีปัญหาในลักษณะนี้อีกหรือไม่ครับแล้วก็การร่วมมือกันระหว่างทางหน่วยงานที่มีขนาดใหญ่อย่างกทมเองเนี่ยนะครับไปจะไปร่วมมือกับอบตแพร่กษาหรือว่าอบตอื่นๆก็ตามที่มีปัญหาในอนาคตเนี่ยเขาจะทำยังไงบูรณาการยังไงครับ
อ๋ออันนี้ด้านท่านผู้ว่าท่านได้ให้นโยบายแล้วล่ะครับคือตามกฎหมายจริงๆแล้วเราก็มีหน้าที่จะเข้าไปในเขตปริมณฑลที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับก็คงจะทำเป็นในรูปลักษณะรูปของการ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างจังหวัดรอบปริมณฑลนะครับในการที่ว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเหตุที่เกิดกับภัยซึ่งเกิดกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนซึ่งไม่ว่าประชาชนคนนั้นจะอยู่ในเขตจัง จังหวัดใดอำเภอใดนะครับก็เป็นประชาชนคนไทยด้วยกันหมดทั้งสิ้นดังนั้นเราพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการเพื่อที่จะลดผลกระทบลด ความเสียหายของประชาชนหรือแม้กระทั่งชีวิตของประชาชนเราพร้อมเข้าไปดำเนินการเต็มที่ครับ
ครับ
อืม
ครับในเบื้องต้นเองในฝั่งของกทมนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยเยียวยาประชาชนในพื้นที่ด้วยไหมครับ
เอาการเยียวยาคงคงจะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับเราคงจะลดปัญหากระทบที่ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าครับ
ครับ อืม
ในการเยียวยาน่าจะมันเป็นเรื่องของอาจจะเกี่ยวกับเรื่องด้านงบประมาณการด้านอะไรต่างๆซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะเป็นคนละหน่วยกันแต่ในส่วนที่เราพร้อมทำได้เราจะพร้อมทำให้เต็มที่ครับ
ครับมีในเรื่องของตัวแนวทางไหมครับในการป้องกันไม่ให้ปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกฮะ
เอาอันนี้คงจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวแล้วต้องไปเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการออกกฎหมายด้วยนะครับจริงๆแล้วระบบการที่จะฝังกลบขยะเนี่ยจะต้องมีระบบจะต้องมีขั้นตอนเป็นเป็นเป็นขั้นตอนนะครับมีการลงแล้วก็มีการกลบฝังมีการใส่ปูนใส่อะไรต่างๆแล้วก็มีระบบที่จะกักเก็บก๊าซอะไรต่างๆนะครับทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าบ่อนี้
ครับ
<laughs> มันมันดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงและในระยะที่กฎหมายได้คุ้มครองหรือยัง
ครับ ครับ
ครอบคลุมหรือยังอะไรต่างๆอันนี้ก็คงจะต้องค่อยๆไปดูกันในภาพรวม ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เอ๊ะในอนาคตถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกครับเราจะมีการแก้ปัญหายังไงเพื่อให้การดำเนินการเร็วกว่านี้ฮะอย่างนี้ผ่านมาหกวันเพิ่งจะดับได้นะฮะ
เออมันมันไม่ใช่หกวันเพิ่งมาดับได้นะครับคือคือคือขณะเกิดเหตุเนี่ยวันที่เกิดเหตุพอเราเริ่มมีควันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
เอ่อไฟมันลุกลามใหญ่แล้วครับลักษณะของบ่อขยะเนี่ยนะครับมันจะมาสะสมมันมันมีก๊าซมีเทนมีการอะไรหลายอย่างนะครับรวมทั้งสารเคมีต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วรวมทั้งเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกขยะกระดาษอะไรต่างๆจะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะคลุกรุ่นอยู่ข้างในแล้วก็มีก๊าซขึ้นมามันก็โอกาสลุกขึ้นมาแล้วก็กว่าเราจะรู้นี่มันคือเป็นไฟใหญ่แล้วครับ
ครับ
อืมครับ
นะครับแล้ววิธีการดับขยะมันไม่เหมือนดับดับบ้านเรือนประชาชนนะครับดับปุ๊บภายใน สองสาม ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงก็จบแล้วนะครับ
ครับ
ขยะเนี่ยมันจะซึมอยู่ข้างใต้ครับติดคุไปเรื่อยๆเนื่องจากข้างใต้เนี่ยไม่ไม่มีออกซิเจนนะครับมันก็จะคุไปเรื่อยๆมันมีออกซิเจนน้อยมันจะค่อยๆไหม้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 ลามไปแต่กว่าเราจะรู้ขึ้นมาเนี่ยมันกินพื้นที่ในบ่อขยะที่แพร่บนแพรกษาเนี่ยมีพื้นที่บ่อเนี่ย
ครับ
ขอบเขตก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบไร่อะครับ
อืมครับ
อืมครับ
แล้วความลึกเนี่ยประมาณ สี่ห้าสิบเมตรอะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะลามไปทั่วโดยที่โอกาสที่เราจะฉีดน้ำที่จะไปถึงจุดที่ไฟไหม้เนี่ยมันยากครับก็ต้องค่อยๆคุยค่อยๆอัดน้ำลงไปเพื่อให้ไฟไม่ลุกลามต่อครับ
แสดงว่า
อืม
ครับ
ครับ
ก็ครบถ้วนนะ
ครับขอบพระคุณผอ.นะครับ
ครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ
อ่ะก็ล่าสุดก็ดับไปแล้วนะครับเหลือเพียงการเก็บ เก็บ
ในส่วนที่เหลือต่างๆก็คือว่าตอนนี้ควันไฟต่างๆก็ลดน้อยลงแล้วครับดับไฟนี้ก็สามารถดับได้หมดแล้วด้วยอ่าครับ
อ่า แก้ปัญหาเล็กน้อยเท่านั้น ครับ ครับผมต่อจากนี้ก็จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในจังหวัดรอบปริมณฑลเลยนะครับในการประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ครับ เอาครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนครับช่วงหน้าไปตาม